สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่1ธันวาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาฟันธงตัวเลขนะครับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ เราจะมาดูว่ามีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูสูตร 3 ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ ผมมีสูตรมาแบ่งปันอยู่สูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับมีความแม่นยำมากนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ผมได้ฟันธงให้สมาชิกทุกท่าน คือเลข 9 ในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเองนะครับ ฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าเลข 9 ตัวเดียวในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ มีวิธีคิดยังไง นะครับ ใครที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับ เราจะถูก 3 ตัวได้นะครับ หลักร้อยต้องถูกก่อนนะครับ อันดับแรก นะครับ สูตรนี้นะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วจะได้ตัวเดียวทุกงวดนะครับ อย่างเช่นงวดนี้นะครับ คิดได้เลข 8 นะครับ เลขก็ออกไปที่ 812 นั่นเองนะครับ คิดได้2นะครับ ออกไปที่ 202 นะครับ คิดได้4นะครับ ออกไปที่ 446 นะครับ คิดได้ 9 ออกไปที่ 951 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ผมได้ฟันธงหลักร้อยตัวเดียวคือเลข 9 นั่นเอง ออกไปที่ 990 นะครับ ทีนี้สูตรนี้นะครับ งวดหน้านะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ จะได้ตัวเดียวกันคือตัวเดิมนั่นเองคือเลข 9 ตัวนี้ นะครับ ได้เลขตัวเดิมนะครับ คือเลข 9 เราจะมาดูว่าวันที่1ธันวาคมนะครับ เลข 9 จะออกติดกัน 3 งวดได้หรือไม่ นะครับ เราจะมาดูวิธีคิดนะครับว่าเลขตัวเดียวหลักร้อยนะครับ คิดกันยังไงนะครับ ทุกคนจะได้มีความมั่นใจเวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ ผมจะทำให้ดูวันที่ 16 พฤศจิกายน คืองวดที่ออกไปนะครับ ที่ผมได้ฟันธงให้นะครับ เลข 9 หลักร้อยตัวเดียวนะครับ เราจะมาดูว่าวิธีคิดกันยังไงนะครับ คิดงวดวันที่ 16 ออกวันที่ 1 ธันวาคมคืองวดหน้า นะครับ แต่ถ้าเรามีเวลานะครับ เราก็ไปย้อนนั่งดูทำเองที่บ้าน นะครับ ก่อนจะคำนวณทุกครั้งรางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้านะครับ ครั้งที่ 1 ที่ 2 ต้องเรียงให้ถูกต้อง อันนี้ผมย้ำเสมอนะครับ เลขท้ายเช่นกัน บางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวนี้ก่อนต้องเรียงให้ถูกต้องแบบนี้ นะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับ จุดที่เราต้องใช้นะครับ ให้ดูตรงนี้ ให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่1นะครับนำไปบวกกับหลักร้อยครั้งที่ 2 ของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง 2 จุดนี้นะครับ รวมแต้มกัน นะครับ จุดต่อไปไปดูหลักร้อยรางวัลที่ 1 ตรงนี้ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง จุดที่เราต้องคำนวณมี 4 จุดนะครับให้นำหลักแสนไปบวกหลักร้อยครั้งที่ 2 ของฝั่งเลขท้ายนะครับจุดแรกนะครับ บวกได้เท่าไหร่นะครับให้เราเอามาตั้งนะครับ9บวก5 5บวก9ได้14ตั้งแบบนี้ นะครับให้ตั้งแบบนี้นะครับ ให้ตั้งเบิ้ล นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเลข9หลักร้อยตัวนี้นะครับเอามาตั้งตรงนี้ แล้วก็เลข1หลักหน่วยตรงนี้มาตั้งตรงนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับ4บวก9 13ไม่มีตัวทดนะครับ4บวก1ได้5บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เท่ากับเลข8 8นะครับเพิ่มไป1แต้มจะเป็นเลข9นี่คือผลลัพธ์นั่นเองนะครับเพิ่มไป1แต้มนะครับ สรุปแล้วนะครับวันที่1ธันวาคมนะครับหลักร้อยตัวเดียวที่เราฟันธงนะครับจะเป็นเลข9ตัวเดิมนะครับ ตามสูตรแล้วที่เราคิดออกมานะครับ ลองไปทำดูนะครับทำตามที่ผมแนะนำนะครับทำแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ถูกติดต่อกันหลายงวดนะครับมีความมั่นใจว่าเลขจะออกซ้ำได้นะครับก็คือเลข9นั่นเองวันที่1ธันวาคมนะครับหรือว่างวดหน้านะครับ ฝากให้เพื่อนๆเอาไว้พิจารณานะครับ ทีนี้ เรารู้เลขเด่นเป็นเลข9นะครับเรามาดูการจับคู่3ตัวบ้าง เรามาดูว่า3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับวันที่1ธันวาคมนะครับจับคู่ได้ตัวไหนบ้าง นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูวันที่1ธันวานะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับให้ทุกคนทำเองได้ นะครับสัก 2-3 งวดนะครับ ผมจะเริ่มทำจากวันที่16ตุลาคมเลขงวดนั้นออกมา4 4 6 2ตัวล่างออก4 4นะครับ ใครที่ดูเป็นประจำนะครับ เราใช้ปีพศมาตั้งทำคือในตำแหน่ง3ตัวข้างหลังนะครับตั้งทุกหลักเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแบบนี้ นะครับถ้าเป็นปีหน้านะครับอีก 2-3 งวดข้างหน้าเราก็เปลี่ยนจาก566เป็น567แค่นั้นเอง นะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนให้ทุกคนวงไปที่หลัก10ครั้งที่1เลขหน้านะครับตรงนี้ให้บวกตัวเองเข้าไปนะครับดูดีๆนะครับแบบนี้ อีกจุดหนึ่งไปดูหลัก10ครั้งที่2เลขหน้าเช่นกัน ตำแหน่งหลักร้อยนะครับให้ใช้จุดนี้ตลอดเลยนะครับทุกงวด ส่วนหลัก10ให้วงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่1ไปบวกหลัก10ครั้งที่1เลขหน้า ตรงนี้ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้าเช่นกัน หลัก10ใช้จุดนี้ทุกครั้งนะครับ ไปดูหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1ไปบวกหลักพันของรางวัลที่1นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งไปดูที่หลักหน่วยครั้งที่1ของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยเราใช้จุดนี้ตลอด นะครับมีปากกากระดาษก็มาร์กตำแหน่งเอาไว้ นะครับหลังจาก1ธันวาออกไปแล้วเราก็ไปนั่งทำเองได้นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข9บวก9 18มาตั้งตัวนี้ เลข6มาตั้ง6บวก9 15มาตั้งตัวนี้ ตรงนี้เป็นเลข7 9บวก1ได้10คือ0มาตั้งตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลข0มาตั้ง นะครับ เสร็จแล้วบวกลงมานะครับ8บวก5ได้13 6บวก6ได้12บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับเป็นเลข5แล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9เลขหลักร้อยจะมี5ตัวนะครับหลัก10ก็เช่นกันนะครับบวกกันได้10คือ0นะครับบวกกันได้13บวกกันได้3นะครับ3เพิ่มเป็น4 4เพิ่มเป็น5เป็น6แล้วก็เป็น7มี5ตัวเช่นกัน นะครับเลขจะขาดไป5ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับ0บวก5ได้5 0บวก6ได้6 5บวก6เป็น11คือ1 1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6สังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลัก10จะมี5ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมี6ตัวนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่ง ถ้าเราจับคู่เป็นนะครับ5ตัวกับ6ตัวจะได้ทั้งหมด30คู่ นะครับผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับจะได้เข้าใจนะครับ ทีนี้30คู่ถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะถ้าเกิดเราไปคูณหลักร้อย5ตัวเนี่ย จะได้ทั้งหมด150ชุด นะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ15คู่ วิธีการตัดนะครับให้เราไปดูที่หลักหน่วยก่อน ตำแหน่งหลักหน่วยครั้งที่1ตรงนี้ แล้วก็หลักร้อยหลักสิบครั้งที่2ตรงนี้นะครับ อันนี้ครั้งที่1เลขหน้านะครับหลักหน่วยนะครับแล้วก็ครั้งที่2เลขท้ายนะครับหลักร้อยหลักสิบ3จุดนี้ตัวสำคัญนะครับเป็นตัวตัดบวกกันได้17ให้รวมแต้มกันนะครับ8บวก2บวก7ได้17นำมาตั้งคู่กับเลข6ตัวสุดท้าย แล้วเราก็บวกกัน7บวก6ได้13ก็คือ3นั่นเอง เมื่อเราได้เลข3แล้วนะครับ วิธีการเลือกตัวเลขนะครับให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยนะครับเลข3ตัวนี้เป็นเลขคี่ ให้เราเลือกเฉพาะเลขคี่ออกมา แบบนี้ นะครับจะมีเลขคี่อยู่3ตัวเลขคู่3ตัวนะครับ สรุปแล้วจับคู่ก็จะเหลือ15คู่ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่3คู่ได้ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตัดเหลือแค่3ชุดเท่านั้นนะครับเราจะไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบนะครับเลข5ตัวนี้นะครับ เราจะดึงมาหลักละตัวนะครับมาวางคู่กับ1 3 5ตัวนี้ นะครับ หลักร้อยตำแหน่งสุดท้ายตอนนี้บวกกันได้3หลัก10บวกกันได้9เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็บวกคู่ของมันก็คือเลข6ตัวสุดท้ายนะครับ3บวก6จะได้9 9ตัวแทนเป็นเลข4นะครับ ตรงนี้9บวก6ได้15 5ตัวแทนเป็นเลข10คือ0นะครับ คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับง่ายๆนะครับ9บวก5 14 4บวก5ได้9 5บวก5ได้10 10คือ0นั่นเอง0บวก5ก็ได้5เข้าใจตรงกันนะครับผลบวกของ5เราเรียกว่าตัวแทนเลข ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลขกันนะครับการฟันธงตัวเลขนะครับให้เราเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับระหว่าง2สูตรข้างบนข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดฟันธงหลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดฟันธงไปที่หลักสิบแบบนี้ เราก็นำเลข9เลข5ตัวนี้นะครับไปจับคู่กับเลข1 3 5นะครับก็จะเป็นเลข9 5และก็1ชุดแรกนะครับ9 5 3ชุดที่2แล้วก็9 5แล้วก็5ชุดสุดท้ายนะครับเลขจะมี3คู่แบบนี้ทุกงวดนะครับ3คู่ไม่ต้องไปตัดออกนะครับ3คู่ไม่ต้องตัดออกนะครับเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดนะครับเราคิดจาก16ตุลาออกวันที่1พฤศจิกายนนะครับงวดนั้นกองสลากเขาตักมา951นะครับถ้าเราคิดถูกต้องตัดถูกต้องนะครับเราก็สามารถที่จะไปลุ้นรางวัลที่1ได้3ตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับงวดถัดไปนะครับเราอยากจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องนะครับตามที่ผมแนะนำนะครับเรียงให้ถูกต้องเราก็นำปีพ.ศ.มาตั้งเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จุดเราใช้จุดเดิมนะครับตัวเลขเปลี่ยนไปแล้วนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักสิบครั้งที่1ตรงนี้ต้องบวกตัวเองเข้าไปแล้วก็หลักสิบครั้งที่2เลขหน้านั่นเองนะครับหลักสิบวงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่1แล้วก็หลักสิบครั้งที่1เลขหน้าบวกกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้าหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงหลักแสนกับหลักพันรางวัลที่1แบบนี้แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองนะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับสำหรับใครที่คำนวณไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเองชอบคิดชอบคำนวณนะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับเราจะไปนั่งคิดเองทำเองได้ที่บ้านทุกงวดเลยนะครับวิธีตั้งตัวเลข1บวก1ได้2นะครับแล้วก็เลข3มาตั้ง1บวก1ได้2แล้วก็เลข5มาตั้ง7บวก3ได้10คือ0ตรงนี้เลข9เราก็นำมาตั้งเราก็บวกลงมานะครับทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับได้7ได้9บวกให้เหลือตัวเดียวได้6ค่อยเพิ่มแต้มเป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0แบบนี้2บวก5ได้7 5บวก6 11คือ1นะครับ7บวก1ได้8 8เพิ่มเป็น9เป็น0เป็น1แล้วก็เป็น2แบบนี้หลักละ5ตัวนะครับหลักร้อยหลัก10 0บวก5ได้5 9บวก6ได้15 5บวก5ได้10คือ0 1 2 3 4 แล้วก็ 5 หลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งก็คือ 6 ตัวนั่นเองนะครับจับคู่ได้ 30 คู่ เราจะคัดออกครึ่งหนึ่งนะครับให้เหลือ 15 คู่ ใช้จุดเดิมนะครับจุดนี้สำคัญนะครับเราต้องตัดตัวเลขออกนะครับหลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขหน้า หลักร้อยหลักสิบครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง 3 จุดนี้รวมแต้มกันนะครับบวกให้ถูกต้อง3บวก3ได้ 6 6บวก4ได้ 10 ก็คือ 0 นั่นเองมาตั้งในตำแหน่งสุดท้าย แล้วค่อยบวกกันนะครับ0บวก6ได้ 6 เพราะฉะนั้นนะครับเลข 6 ตัวนี้นะครับ เป็นเลขคู่ เราก็มองไปที่เลขคู่วงออกมานะครับเลข 0 เลข 2 แล้วก็เลข 4 นั่นเอง ก็จะเหลือ 15 คู่ เราจะตัดให้เหลือ 3 คู่ในขั้นตอนสุดท้ายสำคัญนะครับจุดนี้บวกกันได้ 3 นะครับ มีวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวผมบอกให้ว่าตัวนี้คิดกันยังไง เราจะฟันธงแค่ตัวเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกันบวกกันได้ 3 นะครับคิดกันยังไงนะครับ บวกกันไม่ยากนะครับ แล้วเราก็บวกกัน3บวก6ได้ 9 9 ตัวแทนเป็นเลข 4 คงพอเข้าใจนะครับผลบวกของ 5 นั่นเองเรียกว่าตัวแทนเลข ตัวนี้ได้ 9 เช่นกันนะครับตัวแทนเป็นเลข 4 นั่นเอง นะครับฟันธงตัวเลขนะครับ เลข 9 นะครับฟันธงไปที่หลักร้อยตัวเดียว นะครับเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับเราฟันธงตัวเดียวคือหลักร้อยนั่นเอง นะครับหลัก 10 เลข 9 นะครับหลัก 10 นะครับเราก็นำเลข 99 ตัวนี้นะครับไปจับคู่ กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลข 9 9 แล้วก็ 0 นะครับ 9 9 แล้วก็ 2 9 9 แล้วก็ 4 ในตำแหน่งตัวสุดท้ายนั่นเอง เลขอาจจะเบิ้ลนะครับอาจจะไม่สวยนะครับแต่ตัวเลขมีแค่ 3 ชุดแค่นั้นเอง เราก็ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับ1 พฤศจิกาออก16 พฤศจิกานะครับงวดนั้นออก 990 นะครับงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง นะครับ ออกได้นะครับ 990 นะครับแบบนี้เราตัดถูกต้อง ข้างหน้าก็ไปลุ้นกันเอาเอง นะครับทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้นะครับเพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับตามที่ผมได้วงตำแหน่งเอาไว้ให้แบบนี้ นะครับเลขที่ผมจดเอามาเนี่ยเป็นเลขที่กองสลากเขาตักเขาตวงมานะครับไปเช็คดูได้เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงได้ นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ทีนี้ทุกตำแหน่งที่เราคำนวณนะครับ เรารู้หมดแล้วนะครับ แต่ตัวเลขจะเหลือแค่3คู่แบบนี้ได้นะครับ เราต้องรู้จุดนี้ มีวิธีคิดนะครับ2จุดนี้เราจะฟันธงหลักร้อยตัวเดียวแล้วก็หลักสิบตัวเดียวนะครับ เลขจะได้แค่3คู่แบบนี้ทุกงวด นะครับทีนี้ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ อยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับ082นะครับ921 9058นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line ของช่องเรานั่นเองนะครับสามารถที่จะทักมาปรึกษามาพูดคุยกับผมได้ นะครับหรือถ้าอยากจะโทรมาคุยกันก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาได้เช่นกันนะครับ ผมจะส่งสูตรวิธีคิดไปให้นะครับพร้อมกับช่วยสรุปตัวเลข ให้ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทุกงวดนะครับเราส่งให้จำกัดนะครับใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูวันที่1ธันวาคมว่าได้ตัวไหนบ้าง นะครับงวดหน้านะครับคิดจาก16พฤศจิกายนนะครับ เราตั้งเหมือนเดิมนะครับปีพศมาตั้ง จุดใช้จุดเดิมนะครับเลขเพิ่งออกไปทุกคนคงพอจำได้นะครับหลัก10ครั้งที่1บวกตัวเองเข้าไปนะครับเลขหน้า แล้วก็หลัก10ครั้งที่2เลขหน้าเช่นกัน หลัก10วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลัก10ครั้งที่1ของเลขหน้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้า นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับหลักแสนกับหลักพันบวกกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1ของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง สูตรที่ส่งไปให้นะครับผมจะวงตำแหน่งแบบนี้แหละให้นะครับจะบอกด้วยว่าตัวนี้บวกตัวเองเข้าไป จะบอกทุกจุดเลยนะครับคิดเองได้คิดง่ายทำง่ายนะครับไม่ยาก1บวก1ได้2นะครับ เลข4นะครับแต่ถ้าไม่อยากคิดนะครับ ดูได้เลยนะครับผมคิดงวดหน้าให้เลยนะครับ0บวก1ได้1ตั้ง แล้วก็เลข6มาตั้ง5บวก7 12นะครับแล้วก็เลข8นะครับ2บวก5ได้7 4บวก6ได้10คือ0 7 8 9 0และก็1นี่คือหลักร้อยวันที่1ธันวาคมนะครับงวดหน้านะครับได้เลข6ได้เลข2ได้เลข8 9 0 1แล้วก็2นะครับนี่คือหลัก10 2บวก5ได้7 6บวก8 14นะครับบวกกันได้11คือ1 2 3 4 5แล้วก็6แบบนี้นี่คือหลักหน่วยนั่นเอง หลักหน่วยมี6ตัวนะครับเวลาจับคู่กันก็จะได้30คู่ จับคู่หลัก10หลักหน่วยนะครับ30คู่ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับเหลือ15คู่ เราก็วงไปที่เดิมนะครับหลักหน่วยครั้งที่1หลักร้อยหลัก10ครั้งที่2เลขท้ายนะครับ3จุดนี้นะครับให้ทุกคนบวกรวมแต้มกันนะครับ9บวก2 11คือ1 1บวก6ก็ได้7เอามาตั้งตัวนี้ มาตั้งกับคู่เลข6ตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็บวกกันได้เท่ากับ13คือ3เพราะฉะนั้นนะครับตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่1ธันวาคมนะครับตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่นะครับเพราะว่าเลข3เป็นเลขคี่นั่นเอง ที่จริงเลขคี่มีทั้งหมด5ตัวนะครับ1 3 5 7 9แต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดนะครับเราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้นะครับ135ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง เวลาจับคู่จะได้15คู่ บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ78901นี่เป็นหลักร้อยนะครับแต่เวลาตัดแล้วจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ89012ก็เช่นกันเป็นหลัก10เวลาตัดแล้วจะเหลือแค่ตัวเดียว นะครับหลักหน่วย135เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ วันที่1ธันวาคม นะครับคืองวดหน้านั่นเองนะครับ เลขทั้งหมด15คู่นะครับถ้าใครสามารถที่จะนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดู นะครับแล้วเราก็มาดูว่าวันที่1ธันวาคมนะครับชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ครับจะเหลือแค่3คู่เท่านั้นนะครับถ้าเรารู้จุดนี้ นะครับ รับเฉพาะ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมจะส่งสูตรวิธีคิดตรงนี้ไปให้นะครับพร้อมกับเฉลยตัวนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าที่มาทำตรงนี้นะครับเราก็ ใช่ว่าจะมายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับก็ติดต่อหาผมได้นะครับ 0829219058 เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับช่วยสรุปตัวเลขให้ด้วยนะครับ ทีนี้ค่าครูนะครับเราคิดเดือนละ100เท่านั้นเอง นะครับเดือนหนึ่งมี2งวดนะครับเราดูแลกันเป็นปีนะครับเราส่งให้จำกัดนะครับสนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับแต่เบอร์นี้ นะครับสูตรที่ส่งไปจะมีคำเฉลยทุกจุดเลยนะครับพร้อมกับตัวนี้ไปด้วยนะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราส่งให้ทุกคนนะครับผม ทีนี้ช่องของเรานะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ